สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกับช่วงทดสอบสินค้าของ e v i g o อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็อย่างที่เห็นกันคือตรงนี้เนี่ยผงซักฟอก In Fresh Maxx Plus คือสินค้าตัวล่าสุดที่ออกมาก็ไม่ให้เสียเวลาเริ่มเลยแล้วกัน วันนี้เราจะมีเอ่อนี่นะครับไอโอดีนกับแป้งมันผสมกันคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นแค่ไอโอดีนอย่างเดียวถูกไหมทีนี้เราลองดูว่าถ้าเกิดมีพวกแป้งมันเนี่ยแทนคราบฝุ่นละอองไปด้วยเนี่ยมันจะฝังลึกขึ้นแล้วมันจะทำความสะอาดได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับผงซักฟอกทั่วไปกับผงซักฟอก InFresh ก่อนอื่นเลยนี่ ขออนุญาตผสมก่อนนะครับ ก็เอาเนี่ยเบตาดีนนี่เพิ่งแกะเลยนะ ใส่ลงไปก่อน ปั๊บ มาบีบเลย ผมจะผสมเสร็จแล้วผมก็จะเทบนแขนเสื้อทั้งสองข้างนะครับ หมดขวดเลย ปึ๊บ แล้วก็อันนี้คือแป้งมัน ผสมกันลงไป ก็ น่าจะฝังขึ้นละขอผสมน้ำนิดนะฮะมันจะได้แบบมีปริมาณเยอะนิดนึง ดำปีเลยนะครับก็ทีนี้ จะเทลงบนแขนเสื้อทั้งสองข้างนะครับ อืม พูดเลยว่าเละเละเลยล่ะตอนนี้เละเละเลย ทั้งโต๊ะทั้งอะไรของเละหมดเลยตอนนี้ แล้วก็ สังเกตนะนี่นะ ตอนนี้ทั้งสองข้างเนี่ยจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ ขออนุญาตเอาทีละส่วนก่อนเริ่มจากผงซักฟอกทั่วไปก่อนนะครับก็ อ่ะขออนุญาตเติมน้ำลงไปก่อนนี่นะทำกันสดๆไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ ผมจะใส่ผงซักฟอกนะครับที่เราสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดเนี่ยไปทั้งหมดสามช้อนโต๊ะไอ้สามไม่ใช่สามสามช้อนตวงของเขา หนึ่ง สอง สาม นี่นะพักไว้ก่อนนะ แล้วก็มาผงซักฟอก InFresh Max Wash เอ้ย Max Plus นะครับนี่กล่องใหม่แกะครั้งแรกเลย ปึ๊บ แกะมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ขออนุญาตแกะก่อนแล้วกัน เติมน้ำลงไปก่อน เมื่อกี้ผงซักฟอกทั่วไปเราใส่สามช้อนใช่ไหมครับอันนี้ InFresh เนี่ยขออนุญาตใส่แค่ช้อนเดียวพอเพราะว่าเขาเป็นสูตรที่เข้มข้นมากอยู่แล้วนี่นะช้อนเดียวนะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูก่อน วันนี้บอกเลยว่าแขนทั้งสองข้างเละมากนะครับก็เริ่มจากยี่ห้อทั่วไปก่อน อ่า ผมจะราดลงไปแล้วนะดูนะนี่คือยี่ห้อทั่วไปนะ ก็ได้บางส่วนนะครับ ก็เนี่ยเห็นเป็นคราบอยู่ เดี๋ยวเดินให้ดูใกล้ๆ แวบเห็นไหมอ่ะออกแหละแต่ไม่หมดเหลืออยู่หน่อยนึงไม่หน่อยก็เหลือเยอะเลยนะครับทีนี้จะมาดูข้างที่เป็นของ InFresh Maxx Plus บ้าง มานะดูนะ ออกครับนี่ ขนาดมีทั้งไอโอดีนทั้งแป้งมันนะออกออก อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเทด้านในก่อน เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ยังเทไม่หมดนะเทไปครึ่งแก้วข้างนี้ถูนิดนึง คือ ค่าสิ่งสกปรกกระจายตัวอ่ะเดี๋ยวนี้ขออนุญาตถูนิดนึง อ่าก็ออกอยู่เด้อ เห็นไหมไปเลยไปเลยปึ๊บอ่ะเอาให้หมดแล้วกันข้างนี้ นี่ หมดแล้ว ลูบเดียวออกเลยยังไม่ได้ขยี้เลยนะไม่ได้ใช้แรงเลยเลยทีนี้มาดูส่วนอีกข้างข้างที่เหลือ เราก็ใช้ InFresh Max นะครับ Max Plus เนี่ยลูบไปเลยเห็นไหมมันก็ออก ง่ายกว่าเดิมเยอะเลย อ่ เรียบร้อย อ่ะ ลมแรงนิดนึง ทั้งสองข้างตอนนี้สะอาดใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้คือผงซักฟอก In Fresh Maxx Plus นะครับ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเออรีวิวแบบนี้อยากดูชอบดูเดี๋ยวจะมีรีวิวอื่นอีกทั้งสินค้าตัวนี้เองแล้วก็สินค้าตัวอื่นอย่าลืมกดติดตาม ช่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่อัปเดตหลังจากนี้ไปลองมาหาใช้กันดูนะ In Fresh Maxx Plus Liquid ทรี ดี สะอาดหมดจดเห็นไหม เรียบร้อย ไปลองหาดูนะครับ